วันนี้สอนวิธีการรับลูกเตะนะคะ ซึ่งเป็นลูกเตะที่เข้าไปที่ช่วงบริเวณก้านคอหรือศีรษะ ตั้งการ์ดมวยก่อน ถ้าเราตั้งการ์ดอย่างนี้ แขนเราตรงนี้สามารถยกบังได้ นี่มืออีกข้างหนึ่งเวลาเขาเตะมาด้านข้างเรานะคะ ให้เราเอามือนี้กันหัวไว้แล้วมือนี้ทำเหมือนตะขอนะคะ ไว้ตะปบหรือว่ากันลักษณะนี้นะคะ ถ้าเขามาฝั่งนี้ล่ะ ก็ อย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมคะว่าท่านี้สามารถรับขาได้นะคะ เวลาคนเตะขึ้นมาที่ก้านคอหรือศีรษะเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเตะแรงเราก็ มีการโยก support แรงหน่อยนะคะ เพื่อ ทำให้แรงมันเบาลงนะ ไม่ใช่ไปพุ่งปะทะนะคะ ข้อห้ามเลยคือห้ามเอามือไปปะทะ เขาจะเตะไปละปะทะไปอย่างนี้เราเจ็บนะ ให้เรา มีการลดแรงกระแทกโดยการโยกนิดหนึ่งนะคะ หรือกันอย่างนี้ได้โยกได้นะคะ แล้วแต่แรงที่เขาเตะมานะคะ ก็ลองนำไปฝึกกันดูนะคะ